โอ้เล่น
ฝัน
ของเรา
ของเรา ที่เรามีร่วมกัน มันช่างแสนไกล เส้นทางยังคงทอดยาวออกไปฉันท้อเหลือเกิน
แต่เธอ
เธอยังคงจับมือฉันไว้ในวันที่ฉันไม่เหลือใคร ว่าไง
เธอทำให้ฉันเป็นคนเข้มแข็งไม่กลัวอะไรฉันแข็งแรง ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเจออะไรจะหนักแค่ไหนจับมือกันไว้ฝ่าไปฝ่าไปด้วยกันด้วยกันมีเธอมีฉันด้วยรักฝ่าไปฝ่าไปด้วยกันด้วยกันมีเธอมีฉันด้วยรัก
ฝัน ของเรา เส้นทางยังคงทอดยาวออกไปฉันท้อเหลือเกิน
อันนี้รอบที่สอง
เธอยังคงจับมือ
ฉันไว้ในวันที่ฉันไม่เหลือใคร จะทำให้ฉันเป็นคนเข้มแข็งไม่กลัวอะไรฉันแข็งแรง ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเจออะไร จะหนักแค่ไหนจับมือกันไว้ฝ่าไปฝ่าไปด้วยกันด้วยกันมีเธอมีฉันด้วยรักฝ่าไปฝ่าไปด้วยกันด้วยกันมีเธอมีฉันด้วยรัก
ชื่อว่าเพลง
เพลงฆ่าไม่ตาย
เออ
กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนชื่อเพลง
เออพูดถึงนี่พูดถึงชื่อเพลง <laughs> เราก็ถามไปเหมือนกัน
ให้
ถามไปว่า
เขาเล่าเมื่อกี้
ฆ่าคำไหน
ก็
ให้เขา
มีคนเขียนมาบอกว่า หนังเรื่อง Sex Phone อย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมฮะเป็นหนังที่ดีมากแต่เพราะว่า
เป็นหนังที่ดีแต่คนไม่ดูเพราะชื่อ
แต่เพราะว่า เพราะว่าชื่อ
ก็ถ้านึกถึงว่าเวลาใครถามเราเฮ้ยมาดูเรื่องอะไรดู
เออ
Sex Phone ไอ้นะ
ทีนี้เนี่ยฟุกเลยคิดว่าถ้าเกิดฟุกต้องการที่จะขายเพลงฟุกก็ต้องเอาความคิดของคนอื่นครึ่งครึ่งใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ฟุกก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนชื่อเพลงของฟุกเนี่ยจากเดิมชื่อว่า
ใช่ ฆ่าไม่ตาย
ฆ่าไม่ตาย
ตกลงค่าคอเหรอ
ฆ่าคอละคัง
ฟุกก็เลยจะเปลี่ยนเป็น Street Fighter อันนี้แมสใช่ไหม
เออ
แมสนะดูหน้า
เอาแบบเดิมดีกว่าไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ผมคงนั่งคิดนานนานมากนะ
ไม่ใช่แล้วถามไปปุ๊บว่าค่าขอไข่หรือค่าคอระฆังปุ๊บก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ปุ๊บตอบว่าไม่รู้เหมือนกันเราก็บอกว่าเฮ้ย
แล้วแต่
เออกูเคยคาดหวังมากนะก็ตอบกลับมาทันทีว่าค่าคอระฆัง
เปิดกว้าง อะไรอะไรอะไร
เปิดกว้าง
เปิดกว้าง
เออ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 
กว้างมากเนาะ ก็เป็น Street Fighter
เดี๋ยวเดี๋ยว